งวดที่แล้วพี่ได้เยอะไหมให้มา472
โอ้ยพี่เป็นคนวางหวยพี่ไม่ได้เล่นเลขตัวเองหรอกอืม
อ๋อ อ๋อครับผมครับ
ใช่ส่วนใหญ่จะคิดอย่างเดียวผิดหลักร้อยตัวเดียวอีกแล้วเนาะ
ใช่ครับผมใช่ครับ
เสียดายมากเลยโอ้โหจริงๆก็มี372นะแต่พี่ต่ายตัดทิ้งไงเพราะว่า
สวัสดีครับผม กับวันนี้นะครับเนาะ วันที่31ตุลาคม2564ครับผม หลังจากที่ผมลงคลิปของ เซียนปากช่องนะครับเนาะเมื่อกี้ครับผม จะมีอลับแลนะครับผมเนาะ เพิ่นอยู่อำเภอลับแลครับผมจังหวัดอุตรดิตถ์นะครับเนาะจังหวัดอุตรดิตถ์ครับผม เพิ่นว่ามีเลขซองนะครับเนาะ ก็ให้เป็นแนวทางในการรับชมครับผม ถ้าชอบอย่าลืมฝากกดติดตาม กดไลค์กดแชร์ด้วยครับเด้อ เพิ่นทักไลน์มาหาเนาะครับเนาะเพิ่นว่า มีเลขซองครับผม แล้วก็ งวดที่แล้วเนาะครับผมเนาะ ของอลับแลครับผมเพิ่นให้มา472ครับผม วันนี้จะมาตามให้แฟนคลับทางช่องครับผม ฝากกดติดตามด้วยนะครับผมเด้อครับผมเนาะโทรหาเพิ่นครับผม
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับพี่ครับ
โอ้ <laughs> พรุ่งนี้หวยก็จะออกอยู่แล้ว
ครับผมครับใช่ครับ
นาทีสุดท้าย
เป็นไงบ้างพี่ครับที่เหนือหนาวยังครับที่เหนือ
โอ้ก็เย็นๆแล้วค่ะแต่ก็ยังมีฝนตกอยู่ค่ะ
อ๋อที่บ้านร้อนแล้วเริ่มหนาวแล้วครับผมครับผมร้อนมาก
เหรอ <laughs> ที่ลับแลตอนนี้ก็เริ่มอากาศเย็นๆแล้วค่ะ
อืมครับผมพี่ครับ
แต่ก็ยังไม่มากยังมีฝนอยู่ค่ะ
มีฝนใช่ไหมครับผม
ใช่ใช่ยังมีฝนตกอยู่ที่นู่นไม่ตกเหรอ
อ๋อ ไม่มีเลยครับผมร้อนกลางวันร้อนกลางคืนเย็นครับผม
เอาเหรอเห็นเขาบอกว่าน้ำท่วมกันนะไม่รู้ที่ไหนอ่ะ
ไม่รู้นะครับผม
บุรีรัมย์มั้ง
ไม่รู้นะงวดที่แล้วพี่ได้เยอะไหมครับงวดที่แล้วนี่
อืม ฮะ
งวดที่แล้วพี่ได้เยอะไหมให้มา472
โอ้ยพี่เป็นคนวางหวยพี่ไม่ได้เล่นเลขตัวเองหรอกอืม
อ๋อ อ๋อครับผมครับ
ใช่ส่วนใหญ่จะคิดอย่างเดียวผิดหลักร้อยตัวเดียวอีกแล้วเนาะ
ใช่ครับผมใช่ครับ
เสียดายมากเลยโอ้โหจริงๆก็มี372นะแต่พี่ต่ายตัดทิ้งไงเพราะว่าพี่ต่ายไปรักสี่รักสี่รักสี่
อืม
ทั้งที่สี่มันก็ติดดับบนทุกหลักนะแต่มันไปชนเด่นพี่ไงพี่ก็เลยเลือกมันโอ้ย
ครับผม
ไม่งั้นได้แตกปังปังสามตัวตรงแล้วค่ะ
<laughs> ไม่เป็นไรครับวันนี้เอาใหม่พี่วันนี้ครับผม
จ้ะ แต่คืองวดเนี้ยพี่ต่ายอยากแบ่งปันเป็นเขาเรียกว่าเป็นหวยซองที่พี่ต่ายได้มาจ้ะ
ได้ครับผมได้ครับได้ครับ
พี่ต่ายก็เลยอยากลองมาแบ่งปันสมาชิกที่ติดตามสาวลับแล
อ๋อครับผมได้ครับผมครับได้ครับ
นะคะเป็นหวยซองที่พี่ต่ายได้มาพี่ต่ายก็อยากรู้ว่า แม่นจริงไหม
อืมครับผมครับ
ลองแบ่งปันดูและอย่างบังเอิญ เลขชนกับสูตรของพี่ต่ายเดะเลยไงถ้าไม่ชนพี่ต่ายก็คงไม่กล้ามาพูดเนาะ
อ๋อครับผมครับได้ครับผมครับ
เป็นหวยซองที่พี่ต่ายได้มานะคะ
ครับผมครับ
จะได้มาแบบไหนเอาไว้พูดกันทีหลังโอเค
ครับผมครับ
จ้ะ ก็เขาเรียกว่าโค้งสุดท้ายเนาะพรุ่งนี้หวยก็จะออกอยู่ละจ้ะ
ใช่ครับผมครับ
ก็คือฟันบนนะคะบนนะคะ
ครับผม
ฟันก็คือฟันบนก็คือวิ่ง9ค่ะ
วิ่งเก้าครับผมครับ
จ้ะ วิ่ง9นะคะฟันบนเป็นหวยซองที่พี่ต่ายได้มานะพี่ต่ายอยากแบ่งปันนะเลขจะเข้าหรือไม่เข้าก็ไม่รู้พี่ต่ายก็อยากพิสูจน์เหมือนกันก็เลยให้น้องพหัสเป็นคนแบบ
ครับผม
เขาเรียกว่าเป็นสะพานบุญลองเอาแบ่งปันให้สมาชิกที่ตามสาวลับแลดูว่า
ได้ครับผมครับ
เลขหวยซองที่พี่ต่ายได้มาจะเข้าไหมอะไรเงี้ย
อืม
ถ้าเกิดเข้าอ่ะงวดหน้าพี่ต่ายก็จะตามต่อให้อีกค่ะ
ครับผมได้ครับผมครับ
จ้ะ ฟัน9นะคะ
ครับผม
บนนะคะฟัน9นะคะบนนะคะ
ครับผม
91 92 93 94ค่ะ
91 92 93 94ครับผม
ค่ะ อันนี้คือเลขกองบนอย่างเดียวนะคะเป็นหวยซองที่พี่ต่ายได้มาแบบไหนค่อยว่ากัน
ครับผมครับ
ค่ะ ส่วน ฟันนะคะตัวฟัน3ตัวนะคะ
ครับ
92 93 94
92 93 94ใช่ไหมครับผม
จ้ะ
มีสามตัว
แล้วก็3ตัวนะคะ
ครับผม
293 294 295
293 294 295ครับผมครับ
ค่ะ แล้วก็792 794
792 794ครับ
ค่ะแค่นี้นะคะพอละ เป็นหวยซองที่ได้มาส่วนตัวเน้นๆก็คือ29 297 294
294
ค่ะ497
ตัวนี้มี2 294
จ้ะ
แล้วก็794ไหมครับพี่
ใช่ค่ะ
794ครับผมครับ เน้น
297 297ด้วยนะ
297นะครับผม
ค่ะ
อืมครับผมสรุปสามตัวมีก็มี293 294 295ใช่ไหมครับ
ค่ะ
แล้วก็792 794แล้วก็297นะครับ
ค่ะ
อืม เน้น294แล้วก็ 794แล้วก็297นะครับ
ใช่ค่ะ
อืมครับผมแล้วสองตัวพี่เน้นตัวไหนสองตัวมีสี่คู่
สองตัวก็คือ91 92 93 94บนอย่างเดียว
บนอย่างเดียวอ๋อโอเคครับผมพี่ครับ
จ้ะ เอาเลขดับด้วยไหม
เลขดับดับดีไหมพี่เลขดับพี่ ก็
อ้าวที่ผ่านมาเราก็ดับอยู่นะ
ก็เออ ใช่ใช่ก็ดับอยู่ครับผมครับแป๊บหนึ่งครับจดก่อน
จ้ะ จะได้ประหยัดเงิน แต่งวดที่แล้วดับหลุดนิดนึงก็ตรงที่ว่ามันไปออกตัวเก่านั่นแหละ
อืมครับผม
ถ้ามันไม่ออกตัวเก่าก็คือไม่นั่นหรอก
ครับผมได้ครับผมพี่ตัวไหนครับผมบอกมาเลยครับ
ดับบนตรงนะคะ
ครับผมบนตรง
72ค่ะ
72ครับผม
85
85ครับ
98
98ครับ
01
01ครับผม
ค่ะ14
14ครับ
27ค่ะ
27ครับ
30
30ครับ
43
43ครับ
56
56ครับ
แล้วก็6 69เอ้ย 6เลย
6 ใช่ไหมครับตัวที่10
เดี๋ยวแป๊บนึง
อืมครับผม มี72 85 98 01 14 27 30 43แล้วก็56
ค่ะเดี๋ยวแป๊บนะ
ครับผม
เดี๋ยวบอกผิดยุ่งเลย พรุ่งนี้หวยก็จะออกแล้วตื่นเต้นนอนไม่หลับ
ครับผม
อยากให้สมาชิกถูก3ตัวตรง เดี๋ยวนะคะ
ครับผมครับ
293 294 295โอ้ยหาเลขดับแป๊บนึง เจอแล้ว
ครับผม
ดับบนตรงนะคะ
ครับผม
ดับบนตรง72 85 98 01 14
ครับผม
เมื่อกี้น้องพลาดถึงไหนล่ะ
ถึง56ครับผม
56แล้วก็69ค่ะ
69ครับผม แล้วก็ล่างครับพี่
ดับล่างตรงดับล่างตรงตรงนะคะ 38
ครับผม 38ครับ
49
49ครับ
50
50ครับ
61ค่ะ
61ครับ
72ค่ะ
72ครับ
83ค่ะ
83ครับ
94
94ครับ
05
05ครับ
16ค่ะ
16
72ค่ะ
72 72
ดับล่างตรง
ดับล่างตรงดับบนตรง
ใช่ดับล่างก็คือดับล่างนะคะมีสิทธิ์ไปออกบนได้ดับบนก็มีสิทธิ์มาออกล่างได้
อืมครับผมพี่ครับ
ตัวกลับอะไรเงี้ย ก็คือสมาชิกก็ต้องตีโจทย์ให้ถูกนะคะ
อืมครับผมพี่
จ้ะ อันนี้ก็คือเป็นแนวทางในการคำนวณแต่ว่านี่คือเป็นหวยซองที่พี่ต่ายอยากรู้ว่าพี่ต่ายได้มามันเข้าจริงไหมพี่ต่ายก็เลยอยากเอามาแบ่งปันนะจ๊ะ
อืมครับผมขอบคุณมากครับผมที่แบ่งปันครับผมครับ
พอดีน้องพหัส ก็เป็นโค้งสุดท้ายพอดีเลยพรุ่งนี้หวยก็จะออกละ
ครับผมครับ
จ้ะ ถ้าเกิดหวยซองเข้าเดี๋ยวงวดหน้าจัดให้อีกค่ะ
อืมครับผมครับขอบคุณมากครับผมพี่ครับ
ลองดูเนาะ
พี่ครับ
ขอให้สมาชิกทุกคนรวยๆเฮงๆปังๆหมั่นๆนะคะ
สาธุครับผมครับ
ค่ะขอให้รวยๆทุกคนค่ะ
ครับผมครับสวัสดีครับผมพี่ครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ
ครับผมครับ กันนี่ครับผมหลังจากที่ผม โทรคุยกับอลับแลนะครับเนาะ เพราะว่าเพิ่นอยู่อำเภอลับแลครับผม จังหวัดอุตรดิตถ์ครับผมเนาะ งวดนี้มีเลขซองครับผมงวดนี้ บนวิ่งเก้านะครับเด้อเลขซองนะครับเนาะเลขซอง บนวิ่งเก้าครับผมฟันเก้าตัวเดียวเพิ่นว่า แล้วก็มี91 92 93 94นะครับผมเลข2ตัว เลข3ตัวก็มี293 294 295 792 794 297ครับผม เน้น794 297แล้วก็294นะครับเนาะเน้นครับผม นี่ครับผม เลขซ่องนะครับเนาะบนอย่างเดียวครับผมนี่บนอย่างเดียวเลยครับเด้อ บนอย่างเดียวครับผม นี่นะครับเนาะ เลขดับเพิ่นครับผมดับบนตรงๆครับผมเนาะ นี่ครับ เพราะว่าตั้งแต่ผมทายมาเนาะครับเนาะ เลขดับบนเพิ่นครับผม บน10คู่ล่าง10คู่นะครับเนาะ ผมลงไปประมาณ 2-3 งวดครับผม ก็ยังบ่พลาดครับผมถือว่าดับอยู่ครับผมเนาะ ดับบนตรงๆนะครับผมวันนี้72 85 98 01 14 27 30 43 56แล้วก็69ครับผม ตรงๆเด้อครับเด้อ นะครับเนาะ นี่ครับ ดับล่างตรงๆครับผม ถ้าออกตัวกลับก็ถือว่าเข้านะครับเด้อเลขดับนะครับเนาะ บางคนกับผมว่าเลขดับเป็นยังไงนะครับเนาะ นี่ครับผม เลขดับก็คือเลขไม่ออกครับผม ล่างไม่ดับ38 49 61 50 72ครับผม83 94 05 16แล้วก็27ครับผม นี่ครับ แคปหน้าจอครับผม ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ด้วยครับเด้อ คลิปนี้ก็สวัสดีครับผมสวัสดีครับ